สวัสดีค่ะ คุณแป้งที่นัดดูห้อง สมาร์ทคอนโดพระรามสองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สามารถดูห้องได้ตามสบายเลยนะคะ ที่นี่นะคะเป็นแบบหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน บาทค่ะคุณแป้ง บอกเลยว่าถ้าคุณแป้งสนืใจห้องสวยๆแบบเนี้ย
อ ม
คุณแป้งต้องรีบจองเลยเพราะว่าเรามีโปรนะคะ แจก art toy ด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาของเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งเป็นโปรแลบูบูนั่นเอง และที่สำคัญเลยนะคะ ที่นี่นะคะเดินทางสะดวกมากเพราะว่าใกล้เซ็นทรัลพระรามสองใช้เวลา ห้า นาทีเท่านั้น และที่สำคัญคือยังใกล้ทางด่วนด้วยค่ะ คุณแป้งได้ดูห้องและได้ทราบรายละเอียดแล้ว คุณแป้งสนใจที่จะจองห้องนี้เลยไหมคะ เดี๋ยวเราทางเรานำเอกสารให้ได้เลยค่ะ
อืมอันเนี้ยอยากถามนิดนึงอะค่ะว่าแบบถ้าจองห้องกับ RareCondo นี่มีแบบว่าดูแลอะไรบ้างเหรอคะเพราะว่าแบบเออมีดูไว้หลายที่เหมือนกันแต่แบบห้องมันก็คล้ายๆกันหมดเลยอะก็ไม่รู้ว่าแบบเออที่นี่แบบมีดียังไงบ้างอะคะทำไมถึงต้องซื้อกับที่นี่
อ๋อ คุณแป้งอยากทราบใช่ไหมคะว่า RareCondo ต่างจากที่อื่นยังไง ต้องบอกเลยว่า RareCondo นะคะเราจำหน่ายคอนโดมือสองเนาะแบบเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมอยู่เลยเฟอร์นิเจอร์เรานะคะจัดมาให้อย่างดีค่ะ พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญคือระบบความปลอดภัยเราเนี่ยให้ทั้ง digital door lock ห้า ชั้นเลย เรามีโปรโมชั่นตอนนี้ในเดือนพฤษภาคม แจก art toy น่ารักน่ารักอย่างลาบูบูค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแป้งสนใจนะคะ คุณแป้งต้องรีบทักเลยค่ะ ต้องรีบจองตอนนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยดูแลให้ตั้งแต่วันพาดูห้องนะคะ ยันวันโอนเลยค่ะคุณแป้ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณแป้งสนใจคอนโดมือสองห้องสวยๆนะคะ ตามรายละเอียดข้างบนเลยค่ะคุณแป้ง